Pentatonic นะที่เดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดมาเล่นใหม่นะครับเป็นสำเนียงอีกแบบหนึ่งเป็นอย่างนี้ครับ สวัสดีครับพบกับจารย์เอสนะครับในช่อง YouTube นะจารย์เอส The Guitar นะครับผมวันนี้ก็จะมีอ่าเป็นลูกเล่นนะครับเทคนิคหนึ่งมาแนะนำให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนหลายคนเคยได้ยินเพลงมาหลายเพลงนะในเพลงร็อกนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นคนไทยเนี่ยใช้บ่อยมากๆเลยนะครับพี่เสกโลโซนะครับและยังมีอีกหลายวงนะครับจริงแล้วลูกเล่นเนี่ยมันอยู่คู่กับดนตรีร็อกเลยด้วยซ้ำไปนะครับเป็นลูกเล่นที่อยู่ในสเกลนะครับ Pentatonic อ่า Pentatonic นะครับคงไม่มาอธิบายเรื่องโน้ตกันนะว่ามีโน้ตอะไรบ้างนะครับแต่ว่ามารู้จัก Pentatonic กันก่อนนะครับหน้าตาแบบนี้ครับดู pattern เลย อ่าตำแหน่งนี้นะครับตรงนี้เรียกว่า E Pentatonic นะครับ E minor Pentatonic นะคราวนี้ครับลูกเล่นที่เราจะเจอกันบ่อยนะครับในเพลงนะครับลองฟังดูนะอาจจะคุ้นๆนะครับ เห็นไหมครับอยู่ใน Pentatonic หมดเลยครับ ตรงนี้นี่เอง ดันสายครับ อ่านะครับลูกเล่นนี้เจอบ่อยมากนะครับบางครั้งก็เติมครับเติมสายหนึ่งเข้าไปตรงนี้ แบบนี้นะครับส่วนที่ทาง pick นะครับที่ทาง pick นะเราก็จะทำการดีด ลงนะครับต่อไปก็คือการเกี่ยวขึ้น เกี่ยวขึ้นนะครับที่สายหนึ่งกับสายสองนะ แต่สายสามทำการดีดลงนะครับเป็นชุดๆแบบนี้นะครับนี่เป็นลูกเล่นหนึ่งนะครับใน Pentatonic นะที่นิยมใช้กันมากมีหลายเพลงเลยนะครับหลายเพลงเลยหลายเพลงเลยนะครับลองไปฝึกดูนะแล้วก็จะมีเล่นอย่างอื่นอีกนะครับใน Pentatonic นะ เห็นไหมครับ แต่เราไปต่อครับ เป็นลูกเล่นที่ชอบใช้กันใน Pentatonic นะและ Pentatonic scale นี้นะครับเป็นสเกลที่สามารถเข้ากับเพลงได้หลากหลายเลยนะครับก็สามารถเอาไปเล่นในแบบร็อกได้นะครับหรือบางครั้งนะครับในพวกลูกทุ่งหมอลำนะก็จะมี Pentatonic เอาไปใช้แต่สำเนียงแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ ก็จะออกแนวแบบลูกทุ่งนิดๆนะครับไปประยุกต์ใช้นะสำคัญคือเรื่องของสำเนียงนั่นเองนะครับแล้วก็ลูกเล่นเมื่อกี้นะอีกหนึ่งรอบนะครับกับลูกเล่นนะฝึกแล้วไปใช้เลยนะครับใช้กับหลายเพลงเลยนะครับ สำหรับสำเนียงนะครับก็อย่างคิดได้อยู่เพลงนะครับเช่นเพลงยาพิษนะเพลงยาพิษของวงบอดี้สแลมเนาะช่วงช่วงที่เป็นเมโลดี้ของมันนะครับก่อนที่จะร้องนะแบบนี้ครับ pentatonic นะที่เดิมนะครับ แบบนี้ครับ เนี่ยเป็น pentatonic นะครับ แต่ถ้าเกิดมาเล่นใหม่นะครับเป็นสำเนียงอีกแบบนึงเป็นอย่างนี้ครับ มันลูกทุ่งทันทีเลยครับกลายเป็นหมอลำทันทีเลยนะอีกรอบนะครับ กับ เล่นให้ดีนะครับสำเนียง pentatonic นะครับมันออกเป็นลูกทุ่งก็ได้ออกเป็นร็อกก็ได้นะครับแล้วก็ฝึกเยอะๆนั่นแหละนะครับฟังสำเนียงให้บ่อยๆว่าเขาเล่นอย่างไรในเพลงนั้นๆนะโอเคครับก็ฝากติดตามนะครับกับช่องนะครับจารย์เอส the Guitar นะครับใน YouTube แล้วก็ในช่อง TikTok นะครับจารย์เอส the Guitar เช่นเดียวกันนะช่อง TikTok นะครับไปดูได้เลยครับว่ามีเทคนิคการเล่นนะครับของเพลงอะไรที่น่าสนใจลองไปดูได้นะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฝึกเยอะๆนะครับฝึกไปด้วยกันดีกว่านะครับเรียกว่าฝึกไปด้วยกันนะใครจะขอเพลงอะไรนะครับลองคอมเมนต์บอกกันมาดูนะครับเล่นเพลงอะไรสนใจเพลงอะไรอยากฟังนะครับลองดูนะครับเล่นได้จะเล่นให้มีเวลาจะแกะให้ดูเลยนะครับโอเคครับผม Subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามกันต่อไปด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในครั้งหน้านะแล้วมีเทคนิคอะไรดีจะมาแนะนำแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ